ที่คุณเจษฎาเกริ่นบอกคุณผู้ชมเอาไว้นะคะ เพราะว่าเรายังเป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมในหลากหลายพื้นที่ค่ะ คุณวิภาพรจุดหนึ่งที่ติดตามกันอย่างมาก ลุ่มแม่น้ำป่าสักนะคะ ที่ตอนนี้น้ำท่วมหลายวันแล้วในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ยังวางใจไม่ได้เพราะว่าฝนก็ตกมาเติมอย่างต่อเนื่องนะคะ 5 วันติดต่อกันแล้วที่หลายชุมชนยังคงต้องอยู่กับน้ำค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟกแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เรายังคงโฟกัสสถานการณ์ความเดือดร้อนจากน้ำท่วมซึ่งจริงๆมีหลายพื้นที่ค่ะรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะพิกัดหนึ่งลองดูในพื้นที่ภาคกลางกันหน่อยค่ะยังคงมีฝนตกลงมาเติมอย่างต่อเนื่องอย่างที่ดิฉันบอกหนึ่งในพื้นที่ที่ยังต้องห่วงต้องกังวลนะคะก็คือพิกัดในหมุดนี้ค่ะคุณผู้ชมชุมชนริมแม่น้ำป่าสักในแถบนี้นะคะจุดนี้ที่เห็นในภาพก็คือที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าชุมชนเขาอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักชิดกันเลยค่ะ ดังนั้นสถานการณ์ถ้าแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นชุมชนได้รับผลกระทบแน่นะคะและล่าสุดมีการรายงานภาพเข้ามาจากคุณครูจตุพรตระกูลปานท่านดูข่าวไทย PBS แล้วเห็นมีการปักหมุดรายงานกันเข้ามาคุณครูท่านก็เลยรายงานเข้ามาบ้างนะคะคุณครูบอก5วันติดต่อกันแล้วคุณผู้ชมที่ชาวบ้านใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ อยู่กับน้ำนะคะแล้วก็ใช้เรือในการสัญจรเป็นหลักค่ะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นก็เข้าท่วมชุมชนนะคะ เมื่อวานที่คุณครูปักหมุดรายงานเข้ามาเนี่ยเห็นบอกว่าฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมคือปักหมุดไปด้วยฝนตกไปด้วยนะคะแม้ว่าจุดนี้จะมีการแจ้งเตือนในเบื้องต้นให้พยายามขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีข้าวของเสียหายอยู่ดีจากสถานการณ์น้ำที่ไม่รู้จะขึ้นสูงเท่าไหร่เนี่ยค่ะนอกเหนือจากเรื่องข้าวของที่เสียหายตอนนี้กระทบต่อวิถีชีวิตด้วยนะคะ บ้านบางหลังเขาบอกเวลาจะไปตลาดคุณผู้ชมต้องพายเรือกว่า2กิโลเมตรเพื่อจะไปตลาดซื้อของในตอนนี้หลังไหนไม่มีเรือก็ลำบากหน่อยนะคะและสิ่งสำคัญตอนนี้ไปกระทบเรื่องของรายได้บางครัวเรือนรายได้เป็นศูนย์เลยค่ะ
ด้วยวันนี้นะครับเป็นวันที่5แล้วที่น้ำท่วมนะครับที่บริเวณบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับ
วันเนี่ย
ครับ
ก็ออกไป ทำมาหากินลำบากนะคะตอนนี้
ปกติคือขายของใช่ไหมครับ
ใช่ขายของที่ตลาด
ตอนนี้พอขายของที่ตลาดพอ น้ำท่วมก็
ก็ไม่ได้ไปขายเลยก็ขาดรายได้ไประยะทาง2 กิโลในการไปนะคะซึ่งมันลำบากมากอะค่ะในการที่จะออกไปหาซื้ออะไรกิน ทางเทศบาลตำบลเมืองเก่าก็ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการแจกถุงยังชีพนะคะมาแล้วแล้วก็มีการทำข้าวกล่องอะไรมาให้วันละ1 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เป็นห่วงก็คือพายุลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยค่ะ น่ากลัว <laughs> ว่าจะท่วมอีกรอบหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะความกังวลใจของคนในพื้นที่ที่ตอนนี้เจอน้ำท่วมอยู่นะคะพายุลูกใหม่จะมาไม่มาจะมามากมาน้อยอย่างไรนี่คือความกังวลใจของคนในหลายพื้นที่แต่ที่แน่ๆพอฝนมาน้ำมาสิ่งที่หายไปคือไฟดับค่ะมันก็กระทบต่อการเรียนออนไลน์ของเด็กๆที่นั่นด้วยค่ะ
ไฟดับบ้างไหมน้ำท่วม
ดับครับ
ดับเน็ตดีไหมหรือเน็ตก็
ไม่ค่อยดี
แล้วจะเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะเรียนอยู่คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะที่บ้านอาจไฟดับค่ะแล้วก็ การเรียนก็อาจจะส่งผลต่ออินเทอร์เน็ตการเข้าเรียนค่ะก็มีปัญหา
เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียนออนไลน์
เข้าลำบาก
ใช่ค่ะ
บางทีไฟดับ
ใช่ค่ะ
มีหลายเรื่องซ่อนอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมนะคะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าพื้นที่ไหนยังไม่ได้รับความช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะปักหมุดแจ้งพิกัดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site หรือผ่านช่องทาง Line แอดนะคะเดี๋ยวขึ้น Line แอดให้นะคะพิมพ์คำว่า @csite สามารถที่จะพิมพ์แจ้งพิกัดกันเข้ามาได้เพื่อจะรายงานสถานการณ์ในจุดต่างๆด้วยนะคะจากภาคกลางค่ะขยับไปดูในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะในภาคอีสานตอนนี้ทั้งลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีได้รับผลกระทบ คล้ายๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมจากปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะพิกัดนี้ค่ะลองดูสถานการณ์ที่รายงานจากนักข่าวพลเมืองคุณณัฐธิดาเพื่อนพิมายรายงานจากจุดนี้นะคะที่ตำบลหนองหลักอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาค่ะบอกว่าน้ำจากลำน้ำมาตอนนี้เขาท่วมบางพื้นที่ของชุมชนตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นก่อน
เตรียมตัวแล้วนะคะชาวบ้านบอกเตรียมตัวแล้วจริงๆขนของขึ้นไว้บนที่สูงแล้วแต่ก็ไม่วายของบางส่วนก็ได้รับความเสียหายอยู่ดีค่ะและตอนนี้น้ำท่วมชุมชนนะคะทำให้การสัญจรเข้าออกชุมชนเป็นไปด้วยความยากลำบาก จากนี้น้ำซึ่งท่วมตำบลหนองหลักอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาจะไหลลงสู่แม่น้ำมูลต่อไปค่ะ
ผมก็มีแต่เตรียมเขาเตรียมของขึ้นเจ็บเขาเจ็บนี่ขึ้นหนีน้ำเตรียม ขึ้นหนีไว้ก่อนนะ เตรียมนั่นไว้ก่อนเตรียมการไว้ก่อนเพื่อคือมันมาแรงจริงๆก็เราจะเตรียมไม่ทันสิครับ ถ้าไม่เตรียมการไว้ก่อนนี่มันมีสวนแหละเพราะมันช่วงมันขึ้นแรงขึ้นเร็ว กลางวันกลางคืนเนี่ยประมาณ15 เซนก็มี20 เซนก็มี
ครับ
แต่เหมือนแบบหมู่บ้านนี้เป็นเกาะเลยใช่ไหมคะก็ต้องการสัญจรเข้าหมู่บ้าน
เป็นเหมือนเกาะเลยไปทางไหนก็คือออกจากบ้านคือนั่งเรือมีเรือส่วนตัวกันทุกคน
ค่ะ
ทำเรือเล็กไว้ส่วนตัวกัน พอนาแรงกับพอหาปลาชาวบ้านบ้านนี้คือ
อืม
ไม่มีนามีสวนทำกันหรอกครับมีแต่หาปลาเป็นอาชีพนะครับ
อีกพิกัดหนึ่งไปดูภาพนี้ค่ะอีสานตอนบนลุ่มน้ำชีที่บ้านม่วงใหญ่อำเภอโพนงามตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะพื้นที่รับน้ำต่อจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะจุดนี้เป็นแหล่งปลูกผักส่งขายแหล่งใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนด้วยตอนนี้ได้รับผลกระทบเพราะว่าถูกน้ำชีเข้าท่วมเสียหายค่ะ
คาดการณ์ว่าน้ำคงสิขึ้นอีกประมาณ 2-3 เมตร คงจะเดือดร้อนไปหลาย เติบ ในพื้นที่หมู่ 6 หมู่ 11 โดยเฉพาะหมู่ 6 ของเฮานี่สิรับน้ำหลายกว่าหมู่ 11 เพราะว่าอยู่พื้นที่ลุ่มกว่าเขา น้ำณเดียวนี้กำลังจะเข้าบ้านเรือนของประชาชนเป็นบางส่วน เตือนประชาชนว่าให้เก็บของขึ้นที่สูง ให้เก็บใบที่สูงให้มันหนีจากน้ำอย่าให้มันเสียหาย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมเฉียบพลันนี่ก็มี อันดับแรกก็คือ นาข้าว อันดับที่สองก็คือพืชผักที่เกษตรกรปลูกไว้ อันที่สามนี่ก็เป็นพวก อุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตร อันที่สี่ก็เป็นพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เลี้ยงไว้ตามทุ่งไร่ทุ่งนาบางเจ้าบางคนก็เอาขึ้นแปรบ่ทัน
ตอนนี้ทุกชุมชนกำลังเผชิญผลกระทบ2ด้านนะคะทั้งสถานการณ์น้ำท่วมที่มองเห็นด้วยตาแล้วก็สถานการณ์โควิด -19 ที่ต้องเฝ้าระวังกันด้วยค่ะซึ่งทำให้หลายพื้นที่เนี่ยรับศึกหนักทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะตอนนี้พื้นที่ปลายน้ำน้ำมูลกับน้ำชีไปไหลรวมกันที่อุบลราชธานีแล้วเดี๋ยวจะไหลลงสู่โขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะทำให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ปลายน้ำลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลเนี่ยโอ้โหกำลังได้รับผลกระทบค่ะจุดใหญ่ก็คือชุมชนหาดสวนสุขนะคะน้ำท่วมร่วมสัปดาห์แล้วค่ะหาดสวนสุขที่อุบลราชธานีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นค่ะทางมูลนิธิไทย PBS เป็นส่วนหนึ่งในการส่งอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นะคะไปสมทบที่นี่ค่ะส่งให้ทีมอชปพ.อุบลราชธานีแล้วทางทีมอาสาสมัครพี่ๆเขาจะไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนนะคะป้องกัน2อย่างคู่กันไปเลยทั้งโควิดแล้วก็น้ำท่วมค่ะวิกฤตครั้งนี้มูลนิธิไทย PBS ยังร่วมเป็นสื่อกลางส่งต่อกำลังใจเพื่อแบ่งปันไปให้คนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและโควิดนะคะเปิดรับบริจาคสิ่งของแล้วก็เงินบริจาคเข้ามาได้ค่ะผ่านทางบัญชีกองทุน1เติมร้อยมูลนิธิไทย PBS นะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ติดตามรายละเอียดกันได้ผ่านทางเพจ Facebook มูลนิธิไทย PBS ด้วยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านนะคะตอนนี้การเรียนออนไลน์เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นแล้วว่าน้องที่สระบุรีก็เจอผลกระทบเหมือนกันน้ำมาไฟดับสัญญาณไม่ดีนะคะแต่อย่างไรหนึ่งเทอมที่ผ่านมาภาพของเด็กๆที่เรียนออนไลน์เนี่ยค่ะน้องๆหลายคนก็สะท้อนว่าค่อนข้างที่จะกังวลใจนะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่กับสถานการณ์การเรียนออนไลน์นะคะดังนั้นตอนนี้ตั้งใจว่าอยากจะเปิด onsite ให้ได้ภายในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะแต่สิ่งที่จะทำให้ onsite ได้ปัจจัยหลักยังคงเป็นเรื่องวัคซีนค่ะคุณผู้ชมวัคซีนเนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่ถ้าได้มาและได้ครบจนสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ก็จะทำให้ในหลายพื้นที่นั้นสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ค่ะลองชมภาพนี้นะคะเคลื่อนไหวแล้วที่ลำปางคุณอนุพงษ์ตาจีนะนักข่าวพลเมืองลำปางชาแนลค่ะ ปักหมุดรายงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะที่นี่เขาเริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กๆและเยาวชนแล้วนะคะ Pfizer ค่ะ ถึงแขนน้องๆนักเรียนแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่นั่นนะคะหลังจากก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลก WHO อนุมัติให้วัคซีนชนิด mRNA สามารถใช้ในเด็กได้นะคะอย.ไทยก็อนุญาตให้ใช้ได้ในกลุ่มเด็กสถานการณ์ภาพตรงนี้จึงเกิดขึ้นและเดี๋ยวภาพวันนี้เสาร์อาทิตย์นี้ในหลายพื้นที่ก็จะเริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับน้องๆเยาวชนอายุ 12 ปีขึ้นไปเพื่อที่จะเตรียมการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ การฉีดวัคซีนให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปณจุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางมีเป้าหมายในการฉีดสำหรับนักศึกษา 1,743 คนในจุดนี้นะคะส่วนสถาบันการศึกษาอื่นๆฉีดให้อีก 476 แห่งของลำปางค่ะจะทยอยฉีดให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นความหวังว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ในวันแรกที่คุณอนุพงษ์ตาจีนะไปติดตามสถานการณ์การฉีดวัคซีนให้น้องๆนะคะบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเดินทางมาพร้อมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยเพราะแม้นี่จะเป็นการฉีดแบบสมัครใจไม่ได้บังคับแต่วัคซีนแหมคุณผู้ชมมันก็ยังมีความเสี่ยงนะคะดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะ ว่าให้ฉีดหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าฉีดได้ค่ะ เราไม่อยากเรียนออนไลน์ค่ะ เราอยากมาเรียนตามปกติ
การที่ฉีดวัคซีนมันก็ดี เพราะว่าเราก็มีเกราะป้องกันอยู่ส่วนหนึ่งนะเจ้า เราก็สามารถมาโรงเรียนได้
ทุกคนเพิ่นก็ฉีดเนาะรณรงค์นะคะเนาะการฉีดรับวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ แต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่นิดๆว่าเอ๊ะจะมีผลข้างเคียงอาการไหมตามที่ข่าวออกเงี้ยค่ะ ก็คือมั่นใจมาในระดับหนึ่งว่า คือต้องฉีดอะค่ะเนาะ
ถ้าโรงเรียนฉีดทุกคนก็โอเคนะเจ้า แต่ถ้าบางคนก็ยังบางผู้ปกครองบางคนก็ยังบ่อยากให้ฉีดเลยเจ้า ก็เป็นบางคนก็ว่าอันฉีดไปยี่หยังแต่ว่าเขาก็อยากให้ลูกกลับมาเรียนหนังสือตามปกติดีกว่าเจ้า คือมาฉีดดีกว่าเจ้า เพราะว่าอย่างน้อยๆคือไปไหนเขาจะได้เป็นบ่ต้องเป็นห่วงเจ้าว่า จะไปตรงนี้จะไปเจอโรคร้ายตรงนี้ตรงนี้ไปเจอโควิดตรงนี้อย่างเงี้ยเจ้าคือฉีดดีกว่าป้องกันดีกว่าเจ้า
ทางพื้นที่เขาหวังนะคะว่าหลังจากฉีดวัคซีนนักเรียนได้ครอบคลุมแล้วจะสามารถเปิดภาคเรียนได้แบบออนไซต์ในห้องเรียนได้ แต่ว่าก็ยังคงต้องมีมาตรการอื่นๆควบคู่ไปด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะการฉีดวัคซีนเป็นมาตรการป้องกันการติดเชื้อได้นะคะ ถ้าเผื่อว่าฉีดไปแล้วก็มีโอกาสติดเชื้ออยู่ค่ะ แต่พอติดแล้วอาการจะไม่รุนแรงนะคะ ดังนั้นมันไม่แปลว่าโอกาสติดเชื้อเป็นศูนย์เลยซะทีเดียว ดังนั้นทั้งหมดตรงนี้จึงยังต้องเกิดขึ้นวัคซีนต้องครอบคลุม มาตรการความปลอดภัยตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขยังคงต้องเคร่งครัดกันทุกโรงเรียนนะคะ ปิดท้าย C-SITE Focus พิกัดข่าววันนี้ค่ะ เราไปดูเรื่องที่กระตุ้นแรงบันดาลใจในการสร้างงานสร้างอาชีพกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม นาทีนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่หลายชุมชนสามารถที่จะใช้ช่วงโควิดขุดของดีจากชุมชนนะคะ ว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆต่อยอดได้บ้างค่ะ จุดหนึ่งลองชมภาพการต่อยอดสินค้าชุมชนนะคะ ของกลุ่มเกษตรกรตำบลควนปริงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังค่ะ เขานำเศษปลาเหลือทิ้งจากครัวเรือนหลายคนบอกโอ๊ยทิ้งเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่เกษตรกรที่นี่นำเศษปลามาทำน้ำหมักค่ะคุณผู้ชมเป็นน้ำหมักอินทรีย์ด้วยนะคะ นอกจากผลิตเป็นน้ำหมักอินทรีย์แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยค่ะ เพื่อที่จะเจาะตลาดไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยค่ะ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มันดูน่าเชื่อถือทันสมัยมากขึ้นนะคะ ตั้งใจจะเจาะตลาดไม้ดอกไม้ประดับที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมค่ะ ลองชมภาพกันหน่อยนะคะ เศษปลาซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของน้ำหมักเนี่ยค่ะ นำมาจากร้านขายปลานึ่งปลาย่างในพื้นที่ชาวบ้านเขาเอามารวมกันวันหนึ่งก็ประมาณสัก 20-30 กิโลกรัม 5 วันคูณเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านควนสุขภาวะค่ะ เขาทำหน้าที่ช่วยกำจัดขยะเหลือทิ้งนะคะ ทางกลุ่มคิดค้นทดลองทำเศษปลาเป็นปุ๋ยหมักค่ะทำด้วยวิธีการผสมกับกากน้ำตาลแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณสัก1 เดือน เสร็จแล้วคนทดลองอย่างดีก็สมาชิกกลุ่มอะค่ะ ลองใช้กันไปก่อนนะคะ ขายให้กับสมาชิกลิตรละ 25 บาทนำไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีค่ะ ก็ทำให้เกษตรกรสามารถลดรายจ่ายในส่วนของปุ๋ยเคมี เขาบอกว่าลดรายจ่ายประมาณครัวเรือนละ 700-800 บาทค่ะ
ในการใช้ในการฉีดนะครับ ก็ประมาณ อัตราส่วนเต็มที่เลย1 ต่อ 1,000ประเภทผักไม้พืชไม้ประดับพวกไม้ดอกนะครับ ก็1 ส่วนก็ แค่นิดเดียว แค่นี้เราก็สามารถฉีดได้ ไร่หนึ่งฉีดพอครับ โดยเฉพาะให้ช่วงเช้า มันก็จะช่วยในการ เขาเรียกว่า ดูดซับของ สารอาหารได้ดีขึ้น การทางเดิน ของสารอาหารที่เข้าทางใบ ก็จะเร็วกว่าการเดินเขาเรียกสารอาหารทางราก การฟื้นตัวแก้ใบไหม้แก้ขาดแร่ธาตุเหมือนพืชกินอาหารได้ง่ายขึ้น รวมตัวเป็นวิสาหกิจ
คุณพิพัฒน์จุติอมรเลิศนะคะคุณผู้ชมนักข่าวพลเมือง
ชุมชนนะครับบ้านควนสุขภาวะ ก็เลยคิดค้นสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า
สภาเกษตรกรตรังค่ะ
ก็ขยายผลจากน้ำหมักนี้ มาสู่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ปักหมุดรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมว่าจนถึงนาทีนี้ยังคงไม่หยุดพัฒนาสิ่งนี้ค่ะเศษปลาทำเป็นปุ๋ยหมักยังไม่หยุดพัฒนานะคะแต่ว่าหลังจากนี้เขามีทีมนักวิจัยมาช่วยวิเคราะห์เรื่องธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วทางกลุ่มเขาก็จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์พร้อมกับสร้างตราสินค้าชุมชนเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะคะรวมไปถึงเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ
ที่จะใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับคนเมือง พอตอนนี้เรารวมตัวเป็นวิสาหกิจ ชุมชนนะครับบ้านควนสุขภาวะ ก็เลยคิดค้นสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า ก็ขยายผลจากน้ำหมักนี้ มาสู่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่จะใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับคนเมือง สะดวกสำหรับแม่บ้านใช้ในครัวเรือนใช้ในบ้านได้ ใช้แปลงผักรอบบ้านได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่น
ณวันนี้ก็ได้พัฒนาต่อยอดมาจนถึงที่ได้นำผลิตภัณฑ์นี้ไปสู่ การพัฒนาเพื่อเป็นในเชิงพาณิชย์มากขึ้น เชิงการตลาดมากขึ้น ก็คือในส่วนของสสวก็ได้ให้การสนับสนุนผ่านมาทางสภาเกษตรกร แห่งชาตินะครับ ก็ที่จังหวัดตรังก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมาเพื่อที่จะพัฒนาเป็น ต่อยอดเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายมากยิ่งขึ้น
แหมชัดเจนนะคะทำปุ๋ยหมักปลาทะเลช่วยกำจัดเศษอาหารเหลือทิ้งแล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่คุณวรวิสาคุณเจษฎาคะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นผลพลอยได้ค่ะสร้างพื้นที่เกษตรปลอดเคมีด้วยนะคะเกษตรกรเองก็ไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีผู้บริโภคก็สบายใจได้กินของปลอดภัยค่ะ
อืม อืม อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ